สวัสดีค่ะ ช่องจัสมินพยากรณ์นะคะ วันนี้พี่หมอก็ได้มาทำเป็น random อีกเช่นเคยนะ เป็นพลังงานโดยรวมนะจ๊ะเนาะไม่สามารถไปตัดสินใครคนใดคนหนึ่งได้นะ ฟังเพื่อเป็น guideline เพื่อความบันเทิงเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างเนาะเพราะว่าเป็นพลังงานโดยรวมไม่ใช่ดูดวงส่วนตัวนะคะเนาะวันนี้พี่หมอได้มาทำในหัวข้อนะคะทำไมคนรอบข้างถึงรู้สึกกลัวกลัวกล้ากล้าต่อคุณนะทำไม ผู้คนเหล่านั้นน่ะทำไมถึงมีความรู้สึกอย่างเงี้ยกับคุณน่ะ ทั้งที่คุณก็เป็นคนที่ปกตินะเหมือนเขาทั่วไปอะแล้วมันเป็นอะไรอะทำไมเขาถึงกล้าๆกลัวๆเวลาที่ได้คุยกับคุณเวลาที่ได้สัมผัสหรือได้อยู่ใกล้คุณน่ะทำไมพลังงานของเขารู้สึกกล้าๆกลัวๆกับคุณ คุณมีอะไรนะคะขอพี่ไพ่ช่วยบอกด้วยเนาะขอพี่หมอขอพลังงานของคุณดูพลังงานของคุณดู energy ของคุณ3ใบนะตัวตนของคุณนะคะเนาะ7เหรียญ เป็นคนที่มีความสามารถในเรื่องการเงินหาเงินเก่งเป็นคนที่รออะไรได้นานๆนะคะเป็นคนที่ชอบสร้างความมั่นคงให้กับชีวิตในเรื่องการเงินการเงินของคุณคุณเป็นคนที่ชอบทำอะไรแล้วมีความมั่นคงในเรื่องการเงินแบบว่าหว่านพืชแล้วเราจะต้องได้รอเก็บเกี่ยวผลผลิตแล้วก็มีรากฐานของความมั่นคงในเรื่องการเงินให้มากที่สุดคือเป็นคนที่รู้ช่องทางแห่งการทำเงินแล้วก็เป็นคนที่กล้าลงทุนกับอะไรที่นานๆนะคะเพื่อว่าสิ่งนั้นที่คุณได้มามันจะได้ออกดอกออกผลแล้วก็ได้กินนานๆมีความมั่นคงอะไรประมาณนี้เนาะ7เหรียญเป็นคนที่เก่งมากๆในเรื่องการเงินนะคะแล้วก็ได้Knight of Pentacles คุณเป็นคนที่หาเงินเก่งจริงๆนะเป็นคนที่หาเงินเก่งเป็นคนที่มีความสามารถนะคะเป็นคนที่รู้ช่องทางแห่งการทำเงินเป็นคนที่มีสติปัญญา business ในเรื่องการเงินการทองอ่ะคุณนี่เป็นคนเก่งมากๆเนาะในเรื่องการเงินนะ10ดาบเห็นไหมพี่หมอบอกแล้วพลังงานของคนที่ เจอทุกสิ่งทุกอย่างมาหมดแล้วไงคุณเป็นคนที่เจอทุกเหตุการณ์มาหมดแล้วในชีวิตอาจจะเป็นคนที่หาเงินเก่งก็จริงแต่เป็นคนที่ขี้ใจร้อนด้วยนะเป็นคนขี้ใจร้อนเป็นคนที่แบบว่าคุณมี2ร่าง2 character แล้วตอนเนี้ยเวลาที่ คุณชอบทำงานเกี่ยวกับเรื่องธุรกิจในเรื่องการเงินนั่นแหละคุณเพราะว่าคุณเก่งในเรื่องการเงินช่องทางของการทำเงินคุณเก่งแต่ถ้าใครมาหักหลังคุณเอาเปรียบคุณคุณก็เป็นอีกร่างหนึ่งเชียวนะ คุณก็เป็นอีกร่างหนึ่งเหมือนกันนะดุมากๆอ่ะ10ดาบอ่ะ แล้วก็เป็นคนที่พร้อมที่ตัดจบทุกอย่างอ่ะ เป็นคนที่มี sixth sense มีลางสังหรณ์เป็นคนที่ไม่ชอบวุ่นวายกับใครถ้าไม่ได้ร่วมธุรกิจด้วยกันหรืออะไรประมาณเนี้ยแต่คุณก็มีความเมตตาอยู่แหละนะคะเนาะมีความเมตตาอยู่มีการที่ใจเย็นอะไรได้บางสิ่งบางอย่างแต่อย่าทำให้คุณโมโหถ้าเกิดทำให้คุณโมโหแล้วมันรู้สึกว่ามันเอาเปรียบคุณมากๆคุณพร้อมที่จะพุ่งชนเลยมันเป็น10ดาบความดุของคุณน่ะ ความดุของคุณน่ะคุณจะกลายเป็นอีกร่างหนึ่งเลยอะใจของคุณดุมากๆในลึกๆเลยนะพี่หมอต้องบอกว่าลึกๆเลยพลังงานลึกๆของคุณเลยก้นบึ้งจิตใจของคุณเลยเป็นคนที่ไม่ค่อยยอมคนน่ะเป็นคนที่ดุมากๆแล้วก็ไม่อยากให้ใครเอาเปรียบคุณน่ะ ถ้าใครเอาเปรียบคุณเนี่ยคุณเป็นอีกร่างหนึ่งเลยนะพี่หมอดูถึงพลังงานของคนเงียบ คนเงียบดุเงียบ นะคะ อันนี้คือพลังงานของคุณนะ แล้วทำไมคนรอบข้างที่เขารู้สึกหวาดๆกลัวๆกับคุณเพราะอะไร คุณเป็นคนที่มีจิตวิทยาในการมองคนด้วย คุณก็รู้อีกแหละว่าคนคนนี้เป็นนิสัยแบบไหนแบบไหน แล้วคุณเป็นคนที่ มี sixth sense มีลางสังหรณ์คาดเดาสถานการณ์ได้แม่นยำแล้วก็ถูกต้อง มันมักจะเป็นอย่างที่คุณคิดเลยอะในทุกเรื่อง เวลาที่คุณสังหรณ์ใจหรือคุณ มันมักจะมีเซนส์อะไรบอกกับคุณน่ะ แล้วมันก็เป็นจริงด้วยนะ The High Priestess ขึ้นมา คุณเป็นคนที่หยินกับหยาง ขาวและดำร้อนและเย็น เป็นคนที่บางอารมณ์ของคุณน่ะ คุณเป็นคนที่มีองค์กรความรู้เยอะมากๆ คุณคนที่ฉลาดแต่ชอบมีโลกส่วนตัวสูงอะ ลึกลับซับซ้อน เข้าไม่ถึงจิตใจคุณจริงๆ คุณเป็นคนที่ดุเงียบนะ ก้นบึ้งหัวใจของคุณเป็นคนที่ดุเงียบ ดุมากๆ 10 ดาบเนี่ยดุที่สุด แต่คุณก็พยายามที่จะแบบว่า ไม่ใช้อีตรงนั้น ถ้าไม่จำเป็นจริงๆ คุณจะไม่ใช้ตรงนั้นเลยนะ มันเป็นอะไรที่ลึกลับซับซ้อน แล้วก็เป็นคนที่แบบว่ามี2ห้วงอารมณ์หรือ2คาแรคเตอร์นั่นแหละนะคะเนาะ เป็นคนดุแต่ก็เป็นคนที่อ่อนโยน อะไรประมาณนี้นะ ถ้าไม่มาสะกิดใจคุณ หรือไม่ทำให้คุณทุกข์ใจ หรือมาเอาเปรียบคุณมากๆ คุณจะไม่ใช้ในด้านลบเลย คุณจะไม่ใช้ในด้านมืดเลย คุณเป็นคนที่ดูแล้วคุณเป็นคนที่มีของนะ คุณเป็นคนที่มีของ แล้วก็เป็นคนที่อาจจะมีองค์ อาจจะมีองค์ แล้วก็เป็นคนที่มี sixth sense มีลางสังหรณ์ ดูลึกลับซับซ้อนน่ะ เขาจับพลังงานคุณยาก หรือเขาเข้าถึงตัวคุณยาก เขาพยายามที่จะอยากรู้ในเรื่องของคุณน่ะ บางคนหลายๆคนที่อยู่รอบข้างคุณน่ะ อยากรู้ในชีวิตของคุณ อยากรู้ในว่าคุณเป็นอะไรยังไง ทำไมคุณถึงเข้าไม่ถึงสักที เข้าไม่ถึงตัวคุณสักที เขาสับสนในความเป็นตัวคุณน่ะ นะคะเนาะ แล้วอีกอย่างนะ เวลาที่เขาคิดไม่ดีกับคุณน่ะ คุณรู้หมด แล้วเหมือนกับว่าเขารู้ว่า เหมือนกับเขาคิดว่าคุณเล่นของไหม ทำไมคุณดูลึกลับ แล้วทำไมเวลาที่เขาคิดไม่ดีกับคุณน่ะ ทำไมคุณถึงรู้ทุกเรื่อง คุณถึงรู้ทุกเรื่อง แล้วทำไมเขาถึงจะ พอคนคิดไม่ดีกับคุณ เขาจะกลัว หวาดกลัว แล้วเขาจะพยายามที่จะไม่คิดไม่ดีกับคุณเลยอะ เหมือนกับเขารับพลังงานที่ มันออกมาจากตัวคุณน่ะ ความดุ ดุจากแววตา ดุจากการกระทำ ดุจากตัวของคุณนั่นแหละ ถึงคุณไม่พูด เขาก็ดูออกว่าคุณเป็นคนที่ดุลึกลับซับซ้อน เวลาที่เขาคิดไม่ดีกับคุณ คิดไม่ซื่อกับคุณ นินทาลับหลังว่าร้าย เจอหน้าคุณเขาจะไม่สบตา เขาจะหลบหน้า โดยที่เขาก็ไม่ได้ เขาเองเขากลัวคุณน่ะ โดยที่คุณก็ไม่ได้รู้อะไรเลย อะไรประมาณนี้ พอเจอปุ๊บเขาก็หลบหน้า พยายามที่จะไม่มองหน้า ถามคำตอบคำ อะไรประมาณนี้ คือความน่ากลัวของคุณน่ะ หวาดๆกลัวๆ เขาคิดว่าคุณต้องเป็นคนที่เล่นของ หรือเป็นคนที่ต้องมีองค์อะไรประมาณนี้ แต่คุณก็มีจริงๆนะ นะคะเนาะ เนี่ยเห็นไหม คุณได้ Seven of Wands เป็นคนที่เก่งแกร่ง แล้วก็เป็นคนที่ฉลาด คุณเป็นคนที่ล้ำเลิศมากๆอ่ะ เข้าถึงอารมณ์ของคุณยากมากๆ คุณเป็นคนที่ปิดกั้นผู้คนภายนอก ไม่ให้เข้ามาแบบ ลึกเกินไปในจิตใจของคุณน่ะ คุณไม่เปิดรับอ่ะ เขาจะเห็นแต่ภายนอกของคุณ คุณเป็นผู้หญิงก็แกร่ง ถ้าเป็นผู้ชายก็ต้องเป็นผู้ชายที่แกร่ง อะไรประมาณนี้ สู้ทุกสิ่งทุกอย่าง สู้ทุกเหตุการณ์ เป็นคนที่อ่านใจคนออก เป็นคนที่มีจิตวิทยาในการพูดการดูคน คุณดูคนออกทุกคนเลยอ่ะ เพราะคุณเจอมาหมดแล้ว เหมือนกับตัวคุณมี sixth sense ก็ที่พี่หมอบอกไปว่าคุณมี sixth sense มีลางสังหรณ์ เวลาคุณคิดอะไรมันเหมือนมี sense ขึ้นมาบอกคุณอ่ะ แล้วมันจะเป็นจริง แล้วคนที่คิดไม่ดีกับคุณเขาก็จะถอยทับกลับไป โดยที่เขากลัวในตัวคุณอ่ะ มันหวาดหวาดกลัวกลัว ไม่กล้าคิดไม่ดี หรือ ไม่ค่อยกล้าสบตา หรือไม่ค่อยกล้าคุยกับคุณ ถ้าเขาทำผิดหรือคิดไม่ดีกับคุณอ่ะ ยังไม่ได้ทำแค่คิดเขาก็หวาดกลัวแล้วอะไรประมาณนี้นะ อันนี้คือเหมือนกับว่าคุณมีองค์ ครูครูบาอาจารย์ประจำตัวคุณ หรือคุณมีความลึกลับในตัวคุณมากๆอ่ะ เป็นโลกส่วนตัวสูงไม่ค่อยเข้าสังคม หรือถ้าเข้าสังคมก็จะเข้าในแบบ ก็คุณมี2 character ถ้าเข้าสังคมคุณก็จะเข้าแบบว่า ใครจะต้องทำธุรกิจร่วมกับคุณ หรือทำอะไรเพื่อหาเงิน คุณถึงจะเข้า แต่ในโลกส่วนตัวลึกๆแล้ว คุณชอบใช้เวลาในช่วงกลางคืนเก็บตัวและทบทวน เป็นคนที่มีองค์กรความรู้เยอะ มีสติปัญญาฉลาดหลักแหลม เป็นคนที่ฉลาดมากๆ แต่ลึกลับซับซ้อน คุณมีหลายอารมณ์ในห้วงอารมณ์ของคุณน่ะ มันลึกลับมากๆ ไม่มีใครเข้าถึงเลยอ่ะ เนี่ยเห็นไหม เขากลัวพลังงานของคุณนะ พี่หมอต้องบอกว่าเขากลัวพลังงานของคุณ The Emperor พลังงานชุดใหญ่ คุณมีพลังงานที่แกร่งกล้ามากๆ ไม่มีใครกล้าที่จะเข้ามาถึงตัวคุณได้หรอก ไม่กล้ามีใครที่จะ ยุ่งเรื่องส่วนตัวของคุณได้แบบเต็มเม็ดเต็มหน่วย หรือเข้ามายุ่งมากๆ ถามมากๆ ซักถามอะไรประมาณนี้ เขาจะไม่กล้าเลย เพราะคุณไม่เปิดรับ แล้วเขาก็ได้รับพลังงานที่มันน่ากลัวจากคุณโดยที่คุณก็ไม่รู้ อะไรประมาณนี้นะคะเนาะ Seven of Swords 7 ดาบ คุณเป็นคนที่ ลึกลับมากๆ คุณอาจจะเป็นคนที่ถือศีล อาจจะเป็นคนที่เคร่งในศีลในธรรมก็ได้ แล้วรู้นะ คุณรู้ทุกเหตุการณ์เลยอ่ะ คุณมีองค์กรความรู้ มีองค์ครูบาอาจารย์ คุณเป็นคนที่ เป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็แล้วแต่ที่เจอคลิปพี่หมอเนี่ย เป็นคนที่จับตัวยาก จับความรู้สึกยาก คนอื่นจับความรู้สึกคุณยาก คุณลึกลับเกินไป ซับซ้อนเกินไป คุณเป็นคนที่คิดลึก คิดลึกๆ แล้วก็ไม่มีใครเข้าถึงความรู้สึกของคุณได้ คุณเป็นคนที่ ฉลาดล้ำลึก พี่หมอต้องบอกว่าฉลาดล้ำลึกเนาะนะคะ รับอะไรต่อสถานการณ์ล่วงหน้า คุณจะรับมือได้หมดเลย เพราะคุณมีแผนลึกๆในใจของคุณ คุณเป็นคนที่ฉลาด พี่หมอบอกเลย พลังงานน่ากลัวคุณเนี่ยนะคะเนาะ พลังงานน่ากลัวมากๆ The Chariot คุณเป็นคนที่แกร่งเข้มแข็ง คุณ control ได้ คุณสามารถที่บังคับจิตใจของคุณได้ คุณเป็นคนที่บังคับความรู้สึกของคุณได้ หรือบังคับใครต่อใครหลายๆคนได้ นะคะเนาะเขาเกรงกลัวในพลังงานของคุณน่ะเขาคิดว่าคุณเนี่ยต้องเป็นคนที่มีของเล่นของหรืออะไรบางสิ่งบางอย่างเวลาที่เขาคิดถึงคุณเขาก็กลัวขึ้นมาเสียงั้นน่ะมันเป็นพลังงานของการตอบโต้พลังงานเงามืดในตัวของคุณน่ะมันตอบโต้คนที่คิดไม่ดีกับคุณน่ะเหมือนเขากลัวเขาเข้าไม่ถึงคุณลึกลับเกินไปเขาจับต้นชนปลายในความรู้สึกของคุณไม่ถูกคุณสลับซับซ้อนอะไรประมาณเนี้ยคือเขาไม่รู้ในจิตใจลึกๆของคุณนะคุณเป็นคนที่ปิดกั้นไม่ให้ใครเข้ามาได้ง่ายๆในความรู้สึกของคุณน่ะคุณเป็นคนที่ลึกลับอย่างที่พี่หมอพูดออกไปมี sixth sense มีลางสังหรณ์มองคนออกเนี่ยคือพลังงานที่มันแผ่ออกล่าพอมันแผ่ออร่าออกมาจากตัวคุณน่ะเขารับรู้ได้อะอยู่ๆผู้คนเหล่านั้นก็ไม่กล้าที่จะคุยกับคุณก็มีนะคุณเป็นคนที่พูดน้อยนะพี่หมอดูถึงพลังงานของคนที่พูดน้อยแต่พูดหนัก พูดน้อยแต่พูดหนัก พูดน้อยแต่พูดหนักแล้วก็มีคำพูดที่มัน แข็งแกร่งเป็นคำพูดที่มันมีพลังเป็นคำพูดที่มันไม่เลื่อนลอยเป็นคำพูดที่มัน หนักแน่นอะไรประมาณนี้เขากลัวเหมือนเขากลัวพลังงานของคุณน่ะถึงคุณจะเป็นผู้หญิงตัวเล็กหรือผู้ชายตัวเล็กหรือมีรูปร่างบอบบางอะไรประมาณนี้แต่คุณมีอำนาจในตัวเองความลึกลับในตัวเองความสลับซับซ้อนในตัวเองมีความฉลาดฉลาดมากๆไม่มีใครเข้าถึงเลยอะไรประมาณนี้คำพูดของคุณมันหนักแน่นมากๆขอตายสำรับหน่อยเนี่ยพี่หมอดูแล้วมันเป็นแบบนี้นี่เองพลังงานของคนเกรงพลังงานของคนที่ กลัวคุณพลังงานของคนที่เข้าไม่ถึงตัวคุณเนาะนะคะเนาะ Four of Cups 4ถ้วยเห็นไหมคุณปิดกั้นคุณไม่รับอะไรที่มันไม่ทำให้ใจของคุณมันดีคุณจะปิดกั้นคนพวกนี้ทั้งหมดที่คิดไม่ดีกับคุณพลังงานของคุณเวลาที่คุณปิดกั้นหรือคุณไม่พอใจมันจะส่งคล้ายๆกับมันส่งพลังงานตัวนั้นออกไปหาคนที่เขาคิดไม่ดีกับคุณอะแล้วทำให้เขาเกรงกลัวโดยที่คุณก็ไม่ต้องพูด คุณไม่ได้พูดไม่ได้อะไรเลยแต่พลังงานของคุณมันออกมาทำให้ผู้คนเหล่านั้นอยู่ๆก็กลัวคุณ เหมือนกับว่าคุณมีอะไรในตัวเองเขาก็กลัว นะคะเนี่ยคือพลังงานของคุณที่คนรอบข้างเขารู้สึกกลัวๆเพราะคุณลึกลับเกินไปคุณมีความคิดที่ไม่เหมือนใครคุณสลับซับซ้อนคุณเป็นคนที่คิดอะไรแล้วคิดลึกคิดลึกๆแล้วก็คิดไกลกว่าคนอื่นมีแผนคุณเนี่ยเป็นคนที่วางแผนได้เก่งมากๆเลยนะแล้วก็เป็นคนที่มีความพูดที่หนักแน่นแต่ไม่ค่อยจะใช้หรอกถ้าไม่จำเป็นที่จะต้องพูดคุณเป็นคนที่จะใช้ในการกระทำมากกว่าคุณจะไม่ค่อยพูดเป็นคนที่เก็บตัวแต่คุณเป็นคนที่ฉลาดมากๆรู้ทันคนรู้ทุกสิ่งทุกอย่าง เนี่ยคือตัวตนของคุณคือพลังงานที่คนรอบข้างรู้สึกกล้าๆกลัวๆในตัวคุณเนาะยังไงแล้วเนาะพี่หมอก็ได้อ่านตามหน้าไพ่จบไปแล้วนะถ้าใครที่มีพลังงานตรงยังไงก็สามารถกดรับพลังงานที่ดีเอาไว้เลยนะคะเนาะคุณไม่ยอมให้ใครมาเอาเปรียบคุณแน่นอนพลังงานของคุณล้ำลึกพลังงานของคุณดูใจคนออกพลังงานของคุณสามารถที่จะ อยู่เหนือทุกๆคนที่เข้ามาเอาเปรียบคุณได้นะเพราะคุณน่ากลัวเกินไปมีพลังงานที่น่าเกรงขามเกินไปนะคะเนาะนี่คือตัวตนของคุณนี่คือพลังงานของคุณนี่คือคนทุกๆคนที่อยู่รอบข้างคุณรู้สึกกล้าๆกลัวๆกับตัวคุณนะคะเนาะอ่ะยังไงแล้วคลิปนี้พี่หมอต้องจบไปเพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ